และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์หลังจากที่พิมได้ปรับการกินของพิมภายใน 1 วัน พิมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวพุงของพิมอะมันก็เรียบลงไปเยอะเลยนะ ตอนนี้คือมันหายไปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็จะมาในคลิปการดูแลหุ่นอีกแล้วนะ คือเรื่องมีอยู่ว่าวันพรุ่งนี้พิมจะต้องมีไปงานนะคะ แล้วชุดที่เราใส่อะก็รู้สึกว่ามันจะต้องแบบพุงเรียบอย่างเงี้ย คือห้ามมีไอ้พวกพุงหมาน้อยแม้แต่นิดเดียวนะ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พิมรู้สึกว่าร่างกายพิมมันก็มีความยัวๆนิดนึงนะ ในคลิปนี้พิมก็เลยจะมาแชร์วิธีการกินนะคะ ว่าวันเนี้ยในหนึ่งวันเนี้ยพิมต้องกินยังไงบ้าง รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยออกกำลังกายอีกแล้วมาสู่ยุคที่พิมไม่ค่อยออกกำลังกายอีกแล้วนะ เราก็เลยจะมาเน้นแค่การกินของเราเท่านั้นเลยนะคะ ขอไม่ออกกำลังกายละกัน ก็เดี๋ยวจะมาแชร์เนาะว่าวันที่ต้องคุมอาหารเป็นพิเศษอะเราเลือกกินยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ 11 โมงแล้ว เรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ คือช่วงนี้พิมทำ IF ด้วยแหละ ก็เริ่มกินประมาณเที่ยง แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่าIF จะหลุดไหม เพราะว่าเราค่อนข้าง flexible อยู่นะ คือพิมรู้สึกว่าในวันนี้พิมจะพยายามทำ IF ให้มันได้แหละ แล้วก็จะพยายามกินอาหารคลีนนะคะ คือลดพวกแป้งน้ำตาลโซเดียมอะไรเงี้ยให้มันเยอะๆ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะบวมวันพรุ่งนี้เนาะ ปกติแล้วเราจะเป็นคนติดกินจุกจิกนิดนึงอะสิ่งที่อยากจะพยายามทำในวันนี้ แล้วก็จริงๆ 2-3 วันที่ผ่านมาพิมพยายามเริ่มทำแล้วแหละ ก็คือพยายามลดของหวานให้ได้เหลือแค่วันละ1อย่าง <laughs> สำหรับพิมมันก็ยากแล้วนะ เพราะปกติพิมกินแบบกินยิบย่อยมากๆเลยอะ
พิมอาจจะต้องใส่ชุดนี้นะคะ อาจจะมีเสื้อ blazer ทับนะ ไม่ได้ใส่อย่างนี้เดี่ยวๆนะคะ แต่ว่ามันก็มีความแบบต้องโชว์ตรงนี้นิดนึงใช่ปะ แล้วพิมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยดูดิ เห็นไหมเห็นความแบบบวมๆนิดนึงของมันในแบบย้วยๆนิดนึงอ่ะ ก็จะมีพุงหมาน้อยตรงนี้นะคะ ที่เราจะต้องรีบกำจัดออก คือพิมพ์ปกติพิมจะแบบไม่ได้มีพุงอะไรมากมายอยู่แล้ว แต่ว่า อันเนี้ยย้อยๆแบบเนี้ยพิมก็คิดว่ามันก็จะดูไม่สวยนะพรุ่งนี้ตื่นมาแบบ อยากได้แบบพุงแบบ ลาบๆอะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินมื้อเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวจะกินยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ ตอนนี้นะคะจริงๆคือมันเที่ยงแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลย พิมพ์สั่งแซนด์วิชไปนะคะ แล้วเขากำลังมา เดี๋ยวรอแซนด์วิชก่อนนะคะ จะกินแซนด์วิชเป็นข้าวเที่ยงนั่นแหละ พอรู้สึกว่าเราแบบแน่นๆอยู่อะมันรู้สึกว่ามันวันเสาร์ อันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็ไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ มีกาแฟ จริงๆพิมพ์เป็นคนไม่กินกาแฟเว้ยทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นแก้วแรกแรกเลยในชีวิตนะคะ เพื่อนทำก็เลยลองชิม ก็อร่อยดี มันแบบไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็โอเคมั้งถือว่ากินกาแฟกินชาใน IF ก็ได้อยู่เนาะ แต่จริงๆตอนนี้มันเป็นเวลาที่พิมพ์กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเรารอของกินเราแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเฮ้ยมันเป็นแซนด์วิชอะไรยังไงทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเนาะ ได้มาแล้วนะคะ พิมสั่งมาจาก White Story ชอบกินขนมปังร้านนี้มากๆเลยแล้วเขามีเขียนด้วยว่าขนมปังโฮลวีตทานแล้วสุขภาพดี คือมันก็เข้าธีมกับวันนี้นะ สั่งมาเป็นแซนด์วิชทูน่าทุกคน ไม่ค่อยหิวอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวกินเท่านี้นะคะ เป็นข้าวเที่ยง แล้วถ้าเราหิวเดี๋ยวเราจะได้มีโควต้าไว้ <laughs> กินจุกจิกอย่างอื่นอีก อร่อยมาก ร้านนี้เป็นร้านที่แบบขนมปังอร่อยมาก ขนมปังเปล่าๆมันอะยังอร่อยเลย เดี๋ยวกินกล่องนี้ แล้วข้าวเที่ยงพิมพ์นะคะ กินตอนเที่ยงพอดีเลยเนี่ย ตอนเนี้ยเที่ยงกว่าๆนิด ไม่นะเนี่ย ได้กลิ่นไหม้นะ พอละ <laughs>
พิมรู้สึกว่าพิมแพ้อากาศนะคะ แล้วมันฮึดฮัดฮึดฮัดนิดนึงอ่ะ ก็เลยได้เป็นมะนาวฝานจิ้มเกลือมานะคะ คือสิ่งนี้มันไม่อ้วนหรอก แต่ว่ามาแชร์กันละกันว่าวันนี้กินอะไรไปบ้าง โควต้าของหวานหนึ่งอย่างของพิมวันนี้เป็นสโคนนะคะ พิมได้เลือกแล้ว แต่ว่าชิ้นเนี้ยพิมกินไม่หมดนะ พิมกินไปประมาณครึ่งชิ้นเอง คือมันอร่อยมาก พิมเป็นคนชอบกินสโคนมากๆ แล้วก็ อ้วนแหละ เราก็กินไปแค่นิดเดียวนะคะ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว เราก็กำลังจะเริ่มกินข้าวแล้ว วันนี้พิมกินข้าวเร็วมาก เพราะรู้สึกว่าแซนด์วิชมันไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่นะ แล้วระหว่างวันเราไม่ค่อยได้กินอะไรมากเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกินข้าวเลย แล้วก็หลังจากนี้ถ้าหิวก็เดี๋ยวหาอะไรเบาๆกินแทน ข้าวเย็นวันนี้ของพิมก็อยู่ตรงหน้าพิมแล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
มันคือสเต็กกุ้งที่แม่พิมพ์ซื้อมาให้นะคะ เขามีข้าวอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าเรายังไม่ได้แบ่งออกมานะ สิ่งนี้ก็จะมีกุ้งแบบกุ้ง กุ้งอะกุ้ง <laughs> แล้วก็มีสลัดผักเยอะมากๆนะคะ คือพิมมาบอกแม่ไปแล้วว่าให้เขาผัดแบบไม่ใส่น้ำมัน เป็นผัดน้ำแทน ไม่แน่ใจว่าแม่ได้บอกเขาไว้ไหม เพราะว่าพิมก็ดูไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ ก็จะเน้นเป็นแบบผักเยอะๆเลยอะทุกคน แล้วก็จะมีกุ้ง แล้วตรงเนี้ยก็จะมีสลัดผักแบบนี้ด้วย มีมะเขือเทศมานิดหน่อยนะ เขาให้เป็นน้ำสลัดอันนี้มา คือปกติอะพิมจะไม่ค่อยชอบกินน้ำสลัดอยู่แล้วอะมันเป็นความโชคดีนะ ก็เลยอาจจะไม่ใส่นะคะ กินแบบนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็อร่อยดี เขามีข้าวมาให้ด้วย แต่คือข้าวเขาให้มาเยอะมากเลยอะเห็นปะ เราก็เลยยังไม่ได้แบ่งมานะคะ เพราะรู้สึกว่ายังไงเราก็กินไม่หมด อาจจะกินได้ไม่ถึงครึ่งนึงด้วยซ้ำเพราะว่ามันแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเอามากินกับสลัดกุ้ง
และนี่ก็น่าจะเป็นข้าวเย็นของพิมพ์ที่กินเร็วมากๆ <laughs> เร็วมากจริง รู้สึกว่ายังไม่เย็นเลย ยังไม่ดึกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรีบกินแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าหิวก็หาขนมอะไรกินแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้เรากินน้อยมาก เดี๋ยวยังไงพิมขอตัวไปกินข้า วแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ และนี่ก็จะเป็น vlog ก่อนนอนนะคะ คือมีอีกหนึ่งอย่างเนาะที่พิมกินเป็นประจำนะคะ พิมกินเป็นช่วงๆ ยิ่งช่วงไหนที่คุมน้ำหนักคุมหุ่นเป็นพิเศษอะพิมก็จะยิ่งมีวินัยเลย นั่นก็คือเป็นไฟเบอร์เนาะ จริงๆพิมว่าพิมเคยทำคลิปกินไฟเบอร์ไปหลายคลิปมากๆนะคะ เป็นคนชอบลองของใหม่ๆอะแล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์หนึ่งที่มีคน feedback มาหาพิมค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็พิมอะแนะนำหลายๆคนมันอร่อย <laughs> พิมชอบนะคะ นั่นก็คือเป็นแบรนด์ที่พิมกำลังจะมากินในคืนนี้เลย ช่วงเนี้ยกินอันนี้อยู่นะคะ เป็นของ Vida Fiber Mix นะ หน้าตาแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นซองๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จริงๆก็ใกล้หมดแล้วนะ เหลือแค่ไม่กี่อันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินคืนนี้ก่อนนอนนะคะ ที่พิมชอบเพราะว่าเขากินง่ายนะคะ มันรสชาติคล้ายๆแบบน้ำเลมอนเหมือนน้ำผลไม้ทุกคนเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นนะ แล้วก็พิมเป็นคนที่กลัวแคล อันเนี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะแค่แบบ 25 แคลนะคะ ใช่ 25 แคลนะต่อซองพิมก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆ เหมือนกินแทนของหวานอะตอนกลางคืนปกติก็มีความอยากกินของหวาน อันเนี้ยกินแทนได้เลย พิมก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ ปกติพิมจะชงเป็นน้ำเย็นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะเหมือนแบบกินแทนน้ำผลไม้ทุกคนมันก็อร่อยนะคะ นี่เดี๋ยวชง ให้ดูเลย พิมจะกินน้ำค่อนข้างเยอะอยู่นะ พอรู้สึกว่าเราเป็นคนกินน้ำน้อยอ่ะ ก็เลยอันเนี้ยมันก็อร่อยใช่ไหม ก็เลยจะชงแบบน้ำเยอะๆ พิมก็จะกินแบบเย็นเจี๊ยบๆแบบนี้เลยมันอร่อยมากทุกคน คิดว่าผลลัพธ์เขาว่าค่อนข้างดีนะคะ วันไหนที่รู้สึกว่าอีกวันหนึ่งพิมจะต้องมีถ่ายงานหรือต้องใช้หุ่นนะพิมจะกินเตรียมล่วงหน้าอย่างน้อย1วัน ก็คือเนี่ยวันนี้ถ้าสมมติพรุ่งนี้พิมต้องใส่เสื้อผ้าใช่ปะวันนี้กินคืนเนี้ยพรุ่งนี้ตื่นมาก็คือจะพุงหายไปเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเคยบอกไปแล้วนะ แต่ว่าย้ำอีกรอบนะคะว่าเขาไม่ใช่ยาถ่ายแล้วเขาก็ไม่ใช่ยาลดความอ้วน มันเหมือนเป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพเหมือนช่วยแบบอะไรนะดีท็อกซ์เอาพวกแบบของเสียตกค้างข้างในอะออกมา ถือเป็นแบรนด์ที่กินง่ายแบบ top ที่พิมเคยกินมาเลยนะคะ เดี๋ยวพิมลองมาดูว่า ในนี้เขามีอะไรบ้างเผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เป็นการประกอบการตัดสินใจเดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาแชร์นะคะ น้องเขาเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติสูง แล้วก็เป็นพรีไบโอติกด้วยนะ ก็จะช่วยแบบเหมือนหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ดีในลำไส้เราอะแล้วก็ปรับสมดุลลำไส้นะคะ ให้มันทำงานดีขึ้น เขามีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะมากๆ มีพวกส้มแขกช่วยเผาผลาญแล้วก็มีพวกคลอโรฟิลก็แบบกำจัดสารพิษ พิมจะกินวันละ 1-2 ซองนะคะ ยิ่งช่วงไหนที่คุมเป็นพิเศษเลยอ่ะก็กิน2ซองได้ กินก่อนนอนก็ได้อย่างทุกวันนี้พิมก็กินก่อนนอนนะคะ หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นคนกินเยอะอ่ะ สามารถกินก่อนข้าวได้ข้าวเที่ยงข้าวเย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะคือกินอันนี้เข้าไปแล้วกินน้ำตามเยอะๆทุกคนมันจะรู้สึกว่าอิ่มมาก มันจะทำให้เรากินข้าวได้น้อยลงนะคะ พิมก็แนะนำให้กินน้ำคู่กับน้องเขาไปเยอะๆนะ ถ้าไม่ผสมน้ำในนี้เยอะๆก็คือกินอันนี้เสร็จแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆเพราะทำงานคล้ายๆกับเม็ดแมงลักอะทุกคนเวลาเจอน้ำแล้วมันก็จะแบบมันจะพองไงไฟเบอร์มันจะพอง แล้วพิมก็จะลดแป้งกับน้ำตาลแบบควบคู่ไปด้วยนะ ถ้าใครที่ออกกำลังกายได้อะมันจะดีมาก แต่ว่าช่วงนี้พิม
ยังไม่ค่อยมีอารมณ์ออกกำลังกาย
มันก็เลยจะเป็นคลิปประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าใครที่ออกไปด้วยได้อะมันจะดีมากๆนะคะ คือใน1วันอะทุกคนอย่างที่บอกว่าพิมอะไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมช่วงเนี้ย แต่ว่าเอาจริงๆพิมไม่ได้อยู่เฉยๆนะ คือ activity พิมค่อนข้างเยอะอยู่อะจะเป็นแบบเน้นการเดินเอาเยอะๆมากกว่า แล้วเรามีไปแบบถ่ายงานอะไรอย่างงี้ ขยับร่างกายอยู่ทั้งวันนะคะ ถึงเราจะไม่ได้ออกกำลังกายหนัก แต่ว่าก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ มันก็ยังโอเคนะทุกคน พิมรู้สึกว่าพุงอะเรื่องของพุงเรื่องของหน้าท้องอะมันจะเห็นผลแบบเห็นผลได้เร็วมากๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเห็นผลเลย แต่ว่าถ้าแบบร่างกายรวมๆของเราประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ รูปร่างเราก็จะรู้สึกว่าดูดีขึ้น อันนี้นะคะมันจะหมดแล้วแหละ มีอีกอันหนึ่ง ตุน แบบนี้นะ ด้านในอ่ะมันจะมี 12 ซอง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ใช่มีทั้งหมด 12 ซอง สามารถซื้อได้ที่พวก Watsons กับ Boots นะ ราคา 285 บาท พิมพ์มาทำคลิปนะคะ แต่ว่าพิมพ์เป็น real user จริงๆนะ พิมพ์กินจริงๆทุกคน อันเนี้ยที่มันหมดไปอ่ะคือกินจริงๆนะคะ แล้วก็กล่องต่อไปก็เดี๋ยวจะทยอยกินเรื่อยๆ คือพิมพ์กินเป็นช่วงๆอ่ะ มีแบบช่วงไหนที่อยากกินก็กิน แล้วก็ขอ confirm ว่าเขากินง่ายแล้วก็อร่อยมากจริงๆนะ อันนี้ประสบการณ์จริงๆเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ อันนี้ก็ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินให้หมดนะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าอีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้เช้ารูปร่างของพิมพ์พุงของพิมพ์จะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ ก็ไปดูกันเลย
และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์หลังจากที่พิมพ์ได้ปรับการกินของพิมพ์ภายใน 1 วันนะคะ พิมพ์รู้สึกว่าเฮ้ยตัวพุงของพิมพ์มันก็เรียบลงไปเยอะเลยนะ ตอนนี้คือมันหายไปเลยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการใส่ชุดนี้มากขึ้น คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากไปพิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe พิมพ์ฝากกด sub นิดนึงนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย